สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องแบ่งปันหุ้นหวยรวยหมื่นล้านเช่นเคยนะคะสำหรับวันนี้ ก็จะมีหุ้นที่มาแบ่งปัน นิเคอิ จีนฮั่งเส็ง ของวันที่ วันพุธนะคะ ที่ ยี่สิบสี่ มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เรามาเริ่มต้นกันด้วย นิเคอิค่ะ นิเคอิตัวเด่นวันนี้ก็จะมี หก นะคะ จับคู่ก็จะมี สี่ หก สี่ เก้า หก สอง เก้า สอง เก้า ศูนย์ หก ศูนย์ หก สาม เก้า สาม สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ ห้า หก เก้า ศูนย์ ห้า และ หนึ่ง ห้า ค่ะ ต่อไปก็เป็นจีนนะคะ จีนตัวเด่นวันนี้ก็จะมี แปด ค่ะ จับคู่ก็จะมี หก แปด หก สาม แปด เจ็ด สาม เจ็ด เก้า สาม เก้า แปด แปด สาม สอง เจ็ด สอง แปด สอง สาม หนึ่ง สาม หนึ่ง หนึ่ง แปด สาม ศูนย์ แปด ศูนย์ และ สอง หก ค่ะ อีกคู่หนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้ก็จะเป็น ฮั่งเส็งค่ะ ฮั่งเส็งตัวเด่นก็คือ แปด นะคะ จับคู่สองตัวก็จะมี แปด หก สาม หก เก้าแปด เก้าสาม สามแปด แปดสี่ สามสี่ สี่เก้า สี่หก สองสี่ เจ็ดเก้า เจ็ดหก ศูนย์ห้า และหนึ่งห้า นะคะ สำหรับแนวทางในวันนี้ ก็เป็นไปตามนี้นะคะ ขอให้ทุกคน ถูกหวยรวยหมื่นล้าน ไปด้วยกันนะคะ แล้วพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ บ๊ายบาย